พ่อผู้แก่ชราต้องการที่จะปลูกมันฝรั่งในไร่ของเขาแต่ขุดดินไม่ไหว ลูกชายก็ติดคุกจึงมาช่วยไม่ได้พ่อเขียนจดหมายไปหาลูกชายเพื่อบ่นเรื่องไม่มีใครมาช่วยไถสวนลูกชายตอบจดหมายกลับมาว่าอย่าขุดผมได้ฝังศพไว้หลายศพเลยเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจและ เอฟ บี ไอ มากมายแห่กันมาขุดสวนทั่วบริเวณจนพรุน แล้วก็จากไป ลูกชายส่งจดหมายตามมาว่าทีนี้พ่อปลูกได้แล้วใช่ไหมผมช่วยพ่อได้เท่านี้นะ พี่คะขึ้นเป็นสี่สิบห้าบาทแล้วค่ะคำพูดของน้องคนขายเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจชายหนุ่มผู้รักกระเพราไก่ไข่ดาวจานละสี่สิบสองบาทร้านประจำไม่ใช่แค่เรื่องราคาแต่มันคือความรู้สึกมั่นคงที่ได้หายไปเพียงแค่เพราะเงินสามบาทเท่านั้น เขาเดินเลี่ยงไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เคยเข้าหวังเพียงหลีกเลี่ยงตัวเลขที่เปลี่ยนไป ทว่าชามเส้นเล็กน้ำใส ห้าสิบบาทกลับทิ้งไว้เพียงแค่ความโหรงเหรงในท้องและในใจ รอยร้าวเล็กๆบนจานข้าวแกงได้ขยายความกังวลใหญ่หลวงเกี่ยวกับค่าครองชีพของเขา สารวัตรเอกเคยนั่งจิบกาแฟวิจารณ์ข่าวชายฉกรรจ์ที่ติดยาบ้าปล้นจี้อย่างรุนแรงพวกติดยาพวกนี้มันทำลายสังคมมันไม่ใช่คนแล้วทว่าเย็นวันนั้นแม่ของเขามาร้องไห้ที่ทำงานบอกว่าน้องชายของเขาถูกจับในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดสารวัตรเอกได้ฟังก็ทรุดตัวลงทันทีไม่ได้มีความรู้สึกรังเกียจมีเพียงแค่ความเจ็บปวดและความปรารถนาที่จะช่วยเหลือน้องชายให้ได้เขามองภาพน้องที่เคยเป็นเด็กดีกับคนเลวที่เขาเคยประณามมันคือเส้นแบ่งบางๆระหว่างคนอื่นคนรู้จักและคนในครอบครัว ขณะนั่งอ่านข่าวอยู่นั้นชายหนุ่มชี้นิ้วไปที่ข่าวพาดหัวด่านักการเมืองโกงชาติไอ้พวกนี้มันเลวจริงๆแต่คืนนั้นพ่อของเขาได้เล่าเรื่องการเลี่ยงภาษีธุรกิจอย่างภาคภูมิใจ ชายหนุ่มกลับเงียบไม่ได้ตำหนิพ่อเลยแม้แต่น้อย ทว่าถึงจะไม่ได้พูดอะไรเขาก็รู้สึกถึงความย้อนแย้งในใจ ทำไมสำหรับเขาความเลวของคนแปลกหน้าช่างชัดเจนแต่กับครอบครัวแล้วกลับเป็นเพียงแค่ทางเลือกที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นเขาได้แต่อุทานว่าก็มันช่วยไม่ได้นี่นาแล้วก็ทำเป็นลืมๆมันไป แม่มีที่ดินเปล่าอยากให้ลูกชายช่วยถางหญ้าแต่ลูกก็ทำงานยุ่งแม่จึงส่งข้อความไปหาบอกว่าแม่กำลังจะสร้างห้องใต้ดินซ่อนสมบัติชุดใหม่นะลูกวันต่อมาลูกชายลาพักร้อนกลับมาที่บ้านพร้อมจอบพรวนและรถไถขนาดเล็กแม่ครับผมจะเริ่มปรับพื้นดินที่ตรงไหนดีแม่ยิ้มเริ่มจากตรงที่หญ้าสูงที่สุดนั่นแหละลูกรัก หญิงสาวคนหนึ่งมองความว่างเปล่าในคฤหาสน์หรูของเธอ ครั้งหนึ่งตอนที่ไปเที่ยว เธอพบตายายบนเขาที่แลกไข่กับผักกันกิน แต่มีเสียงหัวเราะเต็มบ้านเลย ความจริงที่ไม่ปรากฏบนโซเชียลมีเดีย สอนให้เธอรู้ว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่เป็นแผลเป็นในใจที่เกิดจากการเปรียบเทียบ หลังผ่านวิกฤตมาได้ เธอเริ่มที่จะหยุดไถฟีด แล้วก็หันไปตักไอศครีมกินพลาง ดูการ์ตูนไปพลาง สิ่งเหล่านั้นเองที่ทำให้เธอเข้าใจว่า แม้ชีวิตจะเจอกับเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย หรือว่าปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม แต่พลังบวกเล็กๆ ก็คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับเธอ มีคู่รักอยู่คู่หนึ่ง นั่งรถเมล์ที่กำลังตรงไปยังเมือง กลางหุบเขา มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ขอลงกลางทาง หลังจากที่คู่รักคู่นี้ได้ลงจากรถไปแล้ว รถเมล์ก็วิ่งต่อไป แต่เพียงไม่นานก็มีก้อนหินก้อนใหญ่ ตกลงมาจากที่สูง และทับรถเมล์คันนั้นจนยับเยิน ทุกคนที่อยู่ในรถในเวลานั้นเสียชีวิตทั้งหมด คู่รักคู่นั้นเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พูดขึ้นว่า ถ้าพวกเรายังอยู่ในรถคันนั้นก็คงจะดี คนส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดว่าดีนะที่เราลงจากรถก่อน แต่คู่รักคู่นี้กลับพูดในสิ่งที่ตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ ถามว่าเพราะอะไร ถ้าพวกเขายังอยู่และไม่ได้ลงจากรถ รถเมล์คันดังกล่าวก็คงจะไม่ต้องหยุดรถเพื่อส่งพวกเขา และจะขับเลยตำแหน่งที่หินถล่มลงมา ในชีวิตของพวกเรานั้น หากลองมองจากมุมมองที่ต่างจากของตัวเอง และพยายามเข้าใจผู้อื่นให้มากขึ้น ก็จะช่วยเติมเต็มคุณค่า และความหมายให้กับชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง เสียงกรี๊ดจากอุบัติเหตุยังก้องในหัว มิ้นอ่านข่าวคนเมา ขับรถชนคนตายอย่างโกรธแค้น พวกไร้สำนึก สมควรติดคุกตลอดชีวิตนั่นแหละดี ไม่กี่วันต่อมา ต้นเพื่อนสนิทของเธอ โทรมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เล่าว่าเขาขับรถชนคนเสียชีวิต เพราะว่าดื่มหนักเกินไป มิ้นรู้สึกสับสนทันที แทนที่จะประณาม เธอกลับพยายามหาทางปลอบใจ และช่วยเหลือเขา ต้นนั้นยังคงเป็นเพื่อนของเธอ ดังนั้นเธอจึงรับไม่ได้ที่จะต้องด่าว่าเขาเลว เหมือนคนในข่าว เธอตระหนักได้ว่า เธอกำลังใช้สองมาตรฐานอย่างไม่รู้ตัว ยามาดะซังวัย เจ็ดสิบห้า ปี อาศัยอยู่ในดันจิที่แสนเงียบสงบ ค่าเช่าเพียง สามหมื่นเก้าพัน เยนต่อเดือน ทำให้เงินบำนาญของเขาพอใช้สบายๆ ทุกเช้าเขาจะเดินผ่านสวนเขียวขจี ไปซื้อปลาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ ที่นี่ครบครันเหมือนเมืองเล็กๆ เขาไม่เหงาเลย เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีคาราโอเกะหนึ่งร้อยเยนที่ศูนย์ชุมชน ให้ไปร้องเพลงร่วมกับเพื่อนๆสูงวัย และแม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม เขาก็ยังคงอุ่นใจ เพราะรู้ว่าตู้โบไซสำหรับภัยพิบัตินั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม นี่คือบ้านที่เรียบง่าย และมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่คนรายได้น้อยในญี่ปุ่น หมอดูคนหนึ่งเมื่อตาย เขาได้รับข้อเสนอให้ไปเป็นยมทูตเพื่อหลอกล่อดวงวิญญาณของผู้คน ผ่านไปได้ไม่นาน เขากลับทำยอดแซงหน้ายมทูตรุ่นพี่คนอื่น ยมบาลสงสัยจึงได้เอ่ยถาม เจ้าทำได้อย่างไร เกตพลังวิญญาณแทบจะไม่ลดเลย แปลว่าแทบจะไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่กลับทำงานได้ดีขนาดนี้ ยมทูตหมอดูจึงพูดว่า อ๋อ ที่ผ่านมาข้าแค่เข้าฝันมนุษย์เท่านั้น ยื่นข้อเสนอทำสัญญากับข้า แลกกับชีวิตที่มีความสุข ยมบาลได้ฟังก็งง อ้าว แล้วเจ้าทำอีท่าไหนล่ะ มนุษย์ถึงได้มีความสุข ยมทูตยิ้มแล้วก็พูดว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยท่านยมบาล ชีวิตมนุษย์นั้นก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปอยู่แล้ว ข้าก็แค่เคลมว่าความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต มันเกิดขึ้นได้ เพราะทำสัญญากับข้าก็เท่านั้น ยมบาลได้ฟังก็ตกใจ เอา้า แล้วมนุษย์จะเชื่อเจ้าง่ายๆแบบนั้นเลยหรอ ยมบาลหมอดูหัวเราะลั่น เชื่อสิท่าน สมัยเป็นหมอดูข้าก็ทำแบบนี้แหละ อีกอย่าง เวลาเจอเรื่องอะไรดีๆ มนุษย์ก็มักที่จะขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณฟ้าดินอยู่แล้ว แต่เวลาเจอเรื่องอะไรไม่ดี ก็มักที่จะโทษกันเอง ดังนั้น ข้าจึงมีแต่ได้กับได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย